สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ
เปิดดวงเมืองครึ่งปีหลังเผยเรื่องปากท้องสาหัส ซบหนักยันปีหน้า การเมือง เจอเรื่องเครียดกว่าเดิม ผ่านพ้นครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด มาแล้ว เหล่าสายมูก็ต่างเช็คดวง ช่วงปีหลังกัน ล่าสุดหมอบีทูตสื่อวิญญาณ ได้มาออกรายการแฉทางช่องวัน เปิดดวงเศรษฐกิจการเมือง ครึ่งปีหลังโดยมีมดดำคชาภา ดีเจดาดาวรินดาดำรงผลและชาวชาวชวลิตศรีมั่นคงธรรม ทำหน้าที่พิธีกร หมอบีให้สัมภาษณ์เรื่องเศรษฐกิจของประเทศไว้ว่าจริงๆ ก็บอกมาตั้งแต่ปีที่แล้ว ปีนี้เรื่องแล้งก็พูดมาตั้งนานแล้ว ส่วนเรื่องปากท้องสาหัสที่สุดแล้ว วิธีรับมือคือทำใจ พอทุกอย่างมันซบเซา ถ้าคิดว่ามันซบแล้วมันจะซบอีกนะ ปีหน้าก็ซบไปอีก คนหาเช้ากินค่ำ ค่อนข้างลำบาก มันมีผลกระทบวงใหญ่มาก แบบไม่น่าเชื่อด้วย ยังมีอะไรที่ใหญ่ๆที่เริ่มแย่ จนจะระเบิดแล้ว เช่น บางองค์กรใหญ่ๆที่กำลังดาวหมุนไม่ทัน ทุกอย่างที่เคยทำมา ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ถ้าเขาพังขึ้นมาระเบิดลงเลย วงการบันเทิงไปหมด ส่วนเรื่องต้มยำกุ้งไม่เป็นหรอก แต่มันน่าสงสารกว่าตอนนั้น เหมือนว่าคนไม่ค่อยมีทางออก จะไปทางไหนก็ไม่ได้ แล้วจะมีปัญหาสุขภาพจิตตามมา การฆ่าตัวตาย ส่วนคนก็รู้สึกแย่ลงเรื่อยๆ ไม่มีอะไรมาเป็นที่พึ่ง บูชาอะไร ที่เละเทะเต็มไปหมด รวมถึงเรื่องไฟก็มีมาอีก หมอบีกล่าวต่อว่าเรื่องการเมืองจะได้เครียดกว่าเดิม เล่าให้ฟังมั่วๆว่าในช่วงปลายถึงต้นปีหน้าก็จะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน ซึ่งจะมีหน่วยอื่นเข้ามาแทรกแซง ทำให้เกิดเรื่องราวที่มันดูอีกแล้วหรอ โดยสภาพภูมิอากาศก็แย่ สภาพจิตใจก็แย่มากๆ เศรษฐกิจก็พังมาก ที่สำคัญคือเราไม่ได้สนับสนุนให้คนสร้างสรรค์เรื่องราวให้มีปัญญา เราสนับสนุนให้คนมีความโลภ แล้วจะรวยให้เร็วที่สุด รวยยังไงก็ได้ โดยไม่คำนึงถึงคุณธรรม จริยธรรม ซึ่งจริงๆ และไม่สนับสนุนให้คนมีโอกาสในการพัฒนาตัวเองและช่วยเหลือผู้อื่น การเอาเงินให้ไม่ได้ช่วยอะไร ทำให้คนโลภมากขึ้นและขี้เกียจ เมื่อไรก็ตาม ที่ไม่ให้คนมีปัญญา มีโอกาสในการพัฒนาตัวเอง การสร้างรายได้ขึ้นมาด้วยตัวเอง เอาเงินป้อนอย่างเดียว แป๊บเดียวก็หมด ทุกอย่างที่เราเคยภาคภูมิใจ ว่าของเราดีที่สุดในโลก เราเป็นเบอร์หนึ่ง มันเริ่มไม่เป็นของเราแล้ว มันก็จะมีคนอื่น จากที่อื่นเข้ามาเป็นเจ้าของ และเราทำการผลิตให้เขา และกลับมาขายให้เรา อย่าใช้คำว่าเริ่ม มันไปแล้วเดี๋ยวก็รู้ ส่วนเรื่องแล้งและน้ำท่วม มันจะเดี๋ยวแห้ง เดี๋ยวลด เดี๋ยวน้ำ เดี๋ยวไฟ หลายปีเข้าไปมันสะสมเปลือกโลกก็เปลี่ยนแปลง ตามสภาพอากาศ ส่วนเรื่องไฟมีเพิ่มอยู่แล้ว ผมว่าถึงเวลาที่คนไทยควรยอมรับความเป็นจริงได้แล้ว เรื่องการเมืองเราผ่านมาเยอะ มันทำให้เห็นพลังของคนในชาติ เราก็เชื่ออะไรเดิมๆ ว่าทำแบบนี้แล้วจะรอดสุดท้าย ก็วนเวียนไปเรื่อยๆ โดยนอกจากนี้หมอบีทิ้งท้ายว่าตามหลักการมนุษย์เราควรจะศึกษาเรียนรู้พัฒนาตัวเอง ปัจจัยภายนอกจะดีหรือร้าย เราควบคุมไม่ได้ แต่ความเพียรพยายามอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ทำเถอะ
คำทำนายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซินแสเข่ง อาจารย์ชนทัศน์ฤทัยผ่อง ผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์และนักพยากรณ์แห่งประเทศไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่พยากรณ์เอาไว้ว่าเป็นปีแห่งมังกรไฟบรรลัยกัน อาละวาดถล่มดวงเมือง ส่งผลให้เกิดความโกลาหลความขัดแย้ง รุนแรงเกิดขึ้นในบ้านเมือง ไม่ว่าจะเป็นองค์กรราชการ วงการสงฆ์ศาสนา วงการบันเทิง การล่มสลายทางเศรษฐกิจ การเงินการธนาคาร การประกัน เกิดความแตกแยกในสังคม วงการการเมืองระส่ำ เป็นปีแห่งการปะทะ มีผลกระทบที่สร้างความรุนแรง สร้างความโกลาหล สร้างความไม่ไว้วางใจ ให้เกิดความแตกแยกตลอดทั้งปี ดวงเมืองประเทศไทย ตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เวลา หกนาฬิกาห้าสิบสี่นาที ปีขาน ธาตุน้ำปะทะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีมังกรไฟบรรลัยกัน ทำนายว่าจะเกิดปัญหาทางด้านของความขัดแย้งทางด้านการเมือง งานราชการต่างฝ่ายต่างใหญ่ไม่ยอมกัน บ้านเมืองก็วินาศ ที่ก่อให้เกิดการปะทะเกิดขึ้น สาเหตุเพราะต่างฝ่ายต่างแย่งความเป็นใหญ่ ทางพรรคการเมืองและองค์กรที่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของอสุรกาย ดวงการเมืองมีเกณฑ์ความรุนแรงด้านของความแตกแยกทางการเมือง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้นำประเทศไทยตกดวงชะตาศัตรูส่งผลให้เกิดความไม่ไว้วางใจในพรรคร่วมรัฐบาล จนอาจจะเกิดการเปลี่ยนตัวผู้นำกลางคัน ซึ่งผู้นำคนใหม่ที่จะมารับช่วงต่อนั้น อาจจะเป็นคนเดิมที่เคยมีประสบการณ์มาแล้ว ทำนายตามดวงเกณฑ์ชะตาบ้านเมือง หากเกิดเหตุอุบัติเหตุทางการเมืองนั้น ถ้ามีการเปลี่ยนตัวผู้นำกลางคันจะส่งผลดี คำทำนายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โหรโสรจะนวลอยู่ ทำนายสยองสงครามไฟ ปีแห่งการก่อการร้ายที่แรกที่เดียว นอสตราดามุสเมืองไทยหรือโหรโสรจักรนวลอยู่ นักทำนายเรื่องร้ายที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความแม่นยำและน่ากลัวที่สุดของประเทศไทย ทำนายดวงชะตาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สยองมีดาวโคจรย้ายเรือนพบว่าเกิดการสูญเสียบ้านเมืองลุกเป็นไฟ เศรษฐกิจไทยและเศรษฐกิจโลกนั้นมีสงครามมีการก่อจลาจล น้ำท่วมภัยพิบัติสึนามิ พายุกระหน่ำเตือนไว้ดีที่สุด นอสตราดามุสกล่าว ดวงเมืองปีมะโรงสงครามไฟ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระราหูสถิตอยู่ราศีมีนภพวินาศตลอดทั้งปี ดาวพฤหัสบดีย้ายจากราศีเมษไปเข้ากับราศีพฤษภเข้าทับดาวมฤตยู ในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวอังคารย้ายเข้าราศีเมษ ในวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีตุลในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และดาวเกตย้ายเข้าราศีตุลในวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อว่ากันในแง่ของโหราศาสตร์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีแห่งการก่อการร้ายที่หนักที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทย เต็มไปด้วยความสูญเสียชีวิตและเลือดเนื้อ และไฟเผาผลาญทุกหนแห่ง คงวุ่นวุ่นภายในรัฐบาลนั้นมีการแตกแยกทางความคิด ประเทศประสบกับปัญหาภัยแล้ง อย่างที่ไม่เคยประสบพบเจอมาในรอบร้อยปี